แรงบันดาลใจ เชื่อว่าน้องๆนะคะวันนี้อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแรงบันดาลใจ สำหรับ
ครับ ท่านนายกสมาคมกีฬา แห่งจังหวัดระยองพร้อม ท่านรองอุปนายกและคณะกรรมการ สมาคมทุกท่าน ซึ่งปัจจุบันรับหน้าที่เป็น ประธาน สโมสรของระยอง เอฟ ซี น้อง สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน และที่สำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับ นั่งอยู่ข้างหน้าเราเยอะๆนี้ถือเป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่ง ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง และที่สำคัญที่สุดที่ผมตั้งใจก็คือว่า ผมอยากให้ เยาวชนลูกหลานเราตั้งใจ ที่ผมอยากให้การจัดการแข่งขันกีฬาทุกชนิด และวันนี้เป็นกีฬาฟุตบอลตามอำนาจหน้าที่ กับสมาคมกีฬา ไปจัดการแข่งขัน
นายกก็ได้พูดถึงนะคะว่าการที่เราได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะในการเล่น
อการกีฬาจังหวัดระยอง ท่านผอ.เขตการศึกษาสบทเขตสอง ในหลายท่านนะ ก็ขอ ระยองทุกท่าน ผมในฐานะที่ท่านนายก ปิยะมอบหมายให้ผมเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดระยอง
ยังได้ไปได้แค่ดิวิชั่นสี่ อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ามาคณะผู้ทำงานตรงนี้ด้วยครับ มีหลายท่านนะครับนายกช้างแนะนำไปหมดแล้วนะครับผอ.การกีฬา ท่านพยัพนะครับซึ่งหลงไหลในกีฬาฟุตบอลสอง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเมื่อกี้ถามแล้วว่าเล่นฟุตบอลได้ไหมบอกได้สิบนาที ส่วนข้างหลังเป็นสจที่มี ใจรักกีฬารักฟุตบอลหมดยกเว้นสจไปทูลก็เล่นฟุตบอลอยู่ผมมานัด มานัดไม่รู้เล่นฟุตบอลได้เปล่าดูพอได้นะ ก็ปรบมือให้กับทีมงานอีกครั้งหนึ่งครับ ผิดนะ โอเคเปล่า
โอเคไหมคะอ่ะทุกคนตอบพร้อมกัน
โอเคไหมครับ
โอเคไหมลูก
โอเคนะครับ
โอเค
พี่พูดสองเรื่อง พี่จะพูดสองเรื่อง ไหนใครเป็นคนระยองบ้างครับไม่คนระยองไม่ได้หมายความว่าเกิดระยองนะแต่พักอาศัยอยู่ที่ อ่าโอเคเอาปรบมือกับตัวเองหน่อยปรบมือตัวเองหน่อย เรื่องแรก
มีทริคอะไรอยากจะแจกน้องๆไหมคะวันนี้
ก็อยากให้น้องๆทุกคนก็ ฝึกฝนพยายาม ซ้อมบ่อยๆ ตำแหน่งที่แบบเหมือนเป็น หัวใจของเกมฟุตบอลครับ แบบเป็นตัวขับเคลื่อนเกมฟุตบอลทำให้ไหลลื่นครับ ก็ต้องมีทักษะที่ดีครับ แล้วก็ ต้องมีวิสัยทัศน์ที่ดี
การบอลแบบไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามาใน ประตูเราได้ครับ คือแบบเป็นแดนเป็นก่อนแดนสุดท้ายที่จะเป็นเข้าไปที่ประตูครับ
มีเทคนิคอะไรอยากจะบอกน้องไหมคะวันนี้น้องๆอยากได้เทคนิคเลย